น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวลายงวงเรียกว่างามีหูมีตา หางยาวเฮ้ยแต่อันนี้ถือว่าดีนะผมไม่ตัวเองเลยเพราะว่าถือว่ามั่นใจเก่งมาก แล้วพี่ตุ้มเฮ้ย acting ดี
แข็งสุดของใครคะสีชมพู
นี่มะนาวก็คือไปอยู่ fighting เพื่อมาเลยนะ
เพราะว่าคนนี้อยากกิน
อยากกินมะนาว
สุดยอดเลยประโยชน์
ใช่อยากกินมะนาวไม่ได้เลย
ไปตักค่ะไปตัก
นี่ไม่ตัก
ปวดแขนนะคะ
ใช่เอาปลอม
ต้องสวยเบอร์นี้เลยเหรอ
อ่ะปลอม
ทำไมขนตาต้อง
เดี๋ยวมา
เลย
ไม่ตักแล้วค่ะ
ตักไปตัก
entertain ไป1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อนนัด 11 โมงมากัน 12 โมงค่ะ
12 โมงเลยอ่ะ
มากัน 12 โมงค่ะ
แต่วันนี้สวยมาก เดี๋ยวจะไปไหนต่อคะ
เออพรีมีเดทนิดหน่อย
เอ้ยกับใครอะบอกชื่อได้ไหมอะ
พอแล้วค่ะเกิดแล้ว
ให้เลือกตักให้
มันเลอะเดี๋ยวไปล้างมือ